ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้ไปกับพี่รูลู่แล้วจ้า สวัสดีจ้า พี่รูลู่ว่าน่าภูมิใจนะจ๊ะ ที่น้องๆ ได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย และเกิดมาเป็นคนไทย ชาติไทยของเราเป็นชาติที่มีเอกราช และความเป็นปึกแผ่นมาช้านานแล้วนะจ๊ะ น้องๆ เพราะว่าบรรพบุรุษไทยมีความกล้าหาญความเสียสละ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยเอาไว้ให้ลูกหลาน ประเทศไทยของเรามีพระมหากษัตริย์เป็นผู้นำชาติไทย ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อกันมา และมีการยกย่องพระมหากษัตริย์ไทยในอดีตด้วยคำว่า มหาราชจ้า พี่รูลู่จะชวนน้องๆ มารอบรู้เรื่องราวของพระมหากษัตริย์ไทยในอดีตกันนะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่กล้าหาญและเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทย ตัวเลขไทย ให้พวกเราได้ใช้กันด้วยจ้า สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเป็นกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถของอาณาจักรอยุธยา พระองค์เป็นผู้ประกาศเอกราชจากพม่า และชนช้างกับพระมหาอุปราชของพม่าจนได้รับชัยชนะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงนำประเทศไทยให้มีความเจริญรุ่งเรือง ทางด้านการค้าขายกับต่างชาติ โดยเฉพาะชาติตะวันตกนะจ๊ะน้องๆ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์เป็นผู้ที่กู้เอกราชของชาติไทยเรากลับคืนมาจากพม่า และเป็นผู้ที่ก่อตั้งกรุงธนบุรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเป็นต้นราชวงศ์จักรี และทรงสร้างกรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานครในปัจจุบันนี้ไงจ๊ะ พระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้ายที่พี่รูลู่จะพูดถึง คือ สมเด็จพระปิยมหาราชจ้า พระองค์ทรงประกาศเลิกทาสและปรับปรุงประเทศไทยให้ทันสมัย เห็นไหมจ๊ะน้องๆ ว่าทุกพระองค์ต่างมีความสำคัญกับประเทศของเรามากเลย พี่รูลู่ไปก่อนนะ สวัสดีจ้า